สวัสดีค่ะ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีปีใหม่นะคะ คงไม่ช้าเกินไปเพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันที่หกแล้วก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกของปีนี้นะคะ สองพันยี่สิบสอง อันที่จริงดิฉันตั้งใจที่จะจบพระธรรมยากอบแล้วตั้งแต่คลิปที่แล้ว แต่จบไม่ลงนะคะ พระเจ้ามาเร้าใจที่จะให้ สอนต่ออีกสองข้อที่เหลือนะคะ ซึ่งปรากฏอยู่ในบทที่ห้า ข้อสิบเก้า ถึงข้อยี่สิบนะคะ ก่อนสิ่งอื่นใดก็เรามีโอกาสอธิษฐานด้วยกันก่อนขอพระเจ้าทรงนำนะคะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์สำหรับเวลานี้ที่เราจะเปิดพระวจนะของพระองค์ ใจของเราจะเปิดออกรับรู้ถ้อยคำของพระองค์ ขอพระองค์ทรงนำถ้อยคำของพระองค์ในที่เราจะศึกษาด้วยกันที่จะเป็นไปตามน้ำพระทัยและพระประสงค์ของพระองค์ ที่จะทรงตรัสกับข้าพระองค์ทั้งหลายทั้งผู้พูดและผู้รับชมรับฟังด้วย จึงขอมอบเวลานี้ไว้ในการทรงนำของพระองค์ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ในข้อที่ สิบเก้า ยี่สิบ อ่านว่า พี่น้องของข้าพเจ้าถ้าคนใดในพวกท่านหลงผิดไปจากความจริงและผู้ใดชักจูงเขาให้เขากลับใจเสียใหม่จงให้ผู้นั้นรู้เถิดว่าผู้ที่ช่วยคนบาปคนหนึ่งให้พ้นจากทางผิดของเขานั้น ก็ได้ช่วยจิตวิญญาณของเขาให้รอดพ้นจากความตายและได้กำจัดบาปเสียมากมาย พระวจนะของพระเจ้าตอนนี้เป็นตอนที่สำคัญมากสำหรับผู้เชื่อทุกคน ก็เพราะว่าชีวิตของเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอ นะคะเราไม่อยู่คงที่เราไม่เหมือนเดิม ทุกช่วงเวลาชีวิตของเราก็จะมีการเปลี่ยนแปลง ทั้งฝ่ายร่างกายฝ่ายจิตใจนะคะและที่สำคัญด้วยก็ฝ่ายจิตวิญญาณ ส่วนมากคนเราก็จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ด้วยและก็เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ค่อยจะดี ก็มีแนวโน้มที่จะเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ไม่ดีมากเพราะว่าเราอยู่ในโลกนี้ที่เต็มไปด้วยความบาปและก็คนในสังคมคนในโลกนี้ก็ไม่มีรากฐานชีวิตที่มาจากพระวจนะของพระเจ้า เราทั้งหลายในฐานะที่เป็นผู้เชื่อและเรียกตัวเราเองว่าเป็นบุตรของพระเจ้าเมื่อเราตัดสินใจต้อนรับพระองค์และเราดำเนินชีวิตกับพระองค์ โดยเฉพาะหลายคนที่เป็นเวลาช้านานนะจากปีก็เป็น สอง สาม ปี สิบ ปี ยี่สิบ ปี สามสิบ ปี สี่สิบ ปี ดิฉัน สี่สิบ กว่าปีแล้วนะคะ ตลอดชีวิตคริสเตียนของเราก็มีการทดสอบมีการทดลอง ชนะบ้างแพ้บ้าง แต่ส่วนมากจะแพ้ใช่ไหมคะ เมื่อเราพ่ายแพ้ต่อการทดสอบและการทดลอง มันก็ส่งผลให้เราทำบาปและผิดพลาดกับพระเจ้า ทำผิดต่อพระวจนะของพระเจ้า เราทุกคนมีโอกาสที่จะผิดพลาดหลงผิด ทำผิดทำบาป ต่อพระเจ้าเสมอ ไม่เว้นสักคนเดียวนะคะ ในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ได้กล่าวไว้ว่า ถ้าคนใดในพวกท่านหลงผิด คำว่าหลงผิดในที่นี้นะคะ มีความหมายว่า ท่องเที่ยวเดินเตร่ หลงจากทางเดิม ในพระวจนะของพระเจ้า ตอนนี้ว่าเราหลงจากทางแห่งความจริง หลงจากทางแห่งพระวจนะของพระเจ้า แต่ถ้าเราไม่รู้ทางของพระเจ้าเลย บางทีเราก็เดินหลงตลอดก็มีนะคะ โดยเฉพาะคริสเตียนที่ไม่ศึกษาพระวจนะของพระเจ้า หรือศึกษาแล้วไม่ได้นำไปใช้ในชีวิตให้เกิดผลอย่างแท้จริง แม้แต่ เราทั้งหลายเองที่เรียกตัวเองว่าเป็นผู้รับใช้พระเจ้าและสอนพระวจนะของพระเจ้า หากเราไม่มีโอกาสใคร่ครวญภาวนา และให้พระวิญญาณของพระเจ้าทำงานขณะที่เราใคร่ครวญนั้น ที่พระองค์จะทรงตรัสกับเราที่เราจะมองเห็นข้อบกพร่องและผิดพลาดของเรา นั้นก็ยากที่เราจะรู้ตัวว่าเราหลงผิด เราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องตรวจสอบชีวิตของเราอยู่เสมอ เหมือนกับกษัตริย์ดาวิดได้อธิษฐานกับพระเจ้าว่า ขอพระองค์ทรงตรวจสอบ ขอพระองค์ทรงค้นดูภายในจิตใจ ในความคิดของเรา และในการกระทำของเรา ว่ามีอะไรที่ผิดพลาด มีอะไรที่บกพร่อง มีอะไรที่เรากำลังหลงผิดอยู่หรือเปล่า คนที่หลงผิดไม่ค่อยรู้ตัวหรอกว่าเขาหลงผิด เพราะว่าเขากำลังเพลิดเพลิน เขากำลังหลงเพลินอยู่นะคะ ฉะนั้นคนที่เพลิดเพลินและกำลังหลงเพลินอยู่ ยากนักที่จะรู้ตัวว่าตัวเองกำลังเดินผิดทิศผิดทางแล้ว และสิ่งที่จะทำให้เราเดินหลงผิดทิศผิดทาง ก็มีอยู่ไม่กี่อย่าง วันนี้ดิฉันจะพูดถึงสามอย่างแค่นั้น ก็คือเรื่องเงิน เรื่องเพศ และก็คำสอนที่ผิด นะ เรื่องเงินนั้นก็เป็นสิ่งที่สำคัญ ที่จะเป็นบททดสอบชีวิตของเราว่าเรากำลังหลงผิดหรือเปล่า จากคนที่ไม่เห็นแก่ตัว หรือว่าเห็นแก่ตัวน้อยนะ ไม่มีใครคงไม่มีใครสักคนเดียวที่ไม่เห็นแก่ตัว ดิฉันเชื่อนะว่าทุกคนเห็นแก่ตัวอยู่แล้ว แต่มากหรือน้อยแต่ถ้าสถานการณ์มาบีบเราโดยเฉพาะเรื่องโควิดมันส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจค่าใช้จ่ายนะคะ สิ่งนี้มันจะส่งผลทำให้เรากลายเป็นคนเห็นแก่ตัวกลายเป็นคนโลภมักได้ไหม ทำให้วิถีชีวิตเราเปลี่ยนไปไหมจากทางของพระเจ้า นั่นเป็นสิ่งที่สำคัญท่าทีในใจความคิดของเราเปลี่ยนไหมเราต้องเราต้องตรวจสอบดูจิตใจของเราเรากลายเป็นคนที่เห็นแก่เงินมากขึ้นไหม เรากลายเป็นคนที่กระหายเงินมากขึ้นไหม หรือโดยเฉพาะเรากำลังที่จะเดินผิดพลาดไปเสี่ยงโชคตามแบบอย่างคนในโลกนี้หรือเปล่า นั่นเป็นสิ่งที่ทำให้เราเดินผิดพลาดได้ง่ายบางครั้งความขัดสนยากจนเข้ามาบีบ เรื่องเพศเป็นเรื่องใหญ่มากดิฉันเชื่อแน่เหลือเกินว่าทุกคริสตจักรมีปัญหาเรื่องนี้สื่อส่งผล ต่อ คนในปัจจุบันที่ทำให้ทำความผิดความบาปมากขึ้น เรายังสัตย์ซื่อต่อคู่สมรสไหม นะบางคนคิดว่าไม่เป็นไรเรามีเพื่อนคุยทางเฟซทางไลน์ในเพศตรงกันข้ามทั้งที่เรามีสามีมีภรรยาแล้ว เราก็ยังมีคนที่คุยและติดต่อทางเฟซทางไลน์ แน่นอนสำหรับคนที่ไม่รู้จักกับพระเจ้าเขาอาจจะคิดว่าไม่เป็นไรเป็นเพื่อนทางใจเป็นที่ระบายเป็นเพื่อนคุยแก้เหงา แต่สำหรับพระเจ้าของพระเจ้าแล้วพระองค์ได้ตรัสไว้อย่างชัดเจนแค่คิดก็บาปแล้ว เป็นชู้ทางใจก็บาปแล้วนะคะ หลายคนกำลังเพลิดเพลินอยู่กับสื่อเหล่านี้ หลายคนกำลังหลงผิดทางด้านจิตใจหรือเปล่าเพราะเราคิดว่าไม่เป็นไร เราไม่ได้ทำผิด แต่ถ้าเราคิดผิด การหลงผิดมันจะเริ่มต้นที่ความคิดของเราก่อน และนำไปสู่การกระทำขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาคนของพระองค์ที่จะรักษาใจและกายให้บริสุทธิ์จากมลทินเรื่องเพศ มารซาตานกำลังใช้สิ่งเหล่านี้ทำลายคริสเตียนเป็นจำนวนมาก อย่าว่าแต่คนที่แต่งงานแล้วเลยนะคะคนที่ยังโสดอยู่อยู่ในวัยหนุ่มวัยสาววัยรุ่น วัยไหนก็ตามการทดลองเกิดขึ้นกับคนเหล่านี้เสมอ และโดยเฉพาะด้านจิตใจ เราอาจจะละอายที่จะลงมือไปสู่การกระทำแต่จิตใจของเราหมกมุ่นและวุ่นวายอยู่กับสิ่งเหล่านี้หรือเปล่าเต็มไปด้วยสิ่งเหล่านี้หรือเปล่า ขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาคนของพระองค์ ที่จะมีใจที่บริสุทธิ์และมือสะอาด และสิ่งต่อมาก็คือคำสอนผิด โอ้โหทุกวันนี้มีคำสอนเยอะแยะมากเลย คริสเตียนเป็นจำนวนมากดีใจ ที่เรามีโอกาสเลือกคำสอนได้ตามใจตามความต้องการของเราแล้วอยากฟังอะไรก็ได้เราไม่ต้องมา ถูกบังคับให้นั่งฟังเสียวิบาลของเราคนเดียว เราฟังอาจารย์ต่างประเทศก็ได้เพราะภาษาอังกฤษเราก็ดี นั่นเป็นสิ่งที่ดีถ้าท่านหิวกระหายพระวจนะของพระเจ้า แต่ถ้าท่านไม่มีรากฐานที่ดีในความเชื่อท่านยังไม่เข้าใจเกี่ยวกับหลักข้อเชื่อของท่านว่าท่านเชื่อในอะไรท่านเชื่อในพระเจ้าท่านเชื่ออย่างไรเชื่อในพระเยซูเชื่ออย่างไรและยังมีอีกหลักข้อเชื่ออีกมากมายในพระวจนะของพระเจ้าท่านมีโอกาสที่จะถูกชักจูงให้หลงผิดได้ง่ายมาก เพราะว่าลัทธิสอนผิดตอนนี้เขาไม่ต้องเที่ยวไปตามบ้านเรือน เขาส่งคำสอนลงไปใน YouTube และแต่งหน้าเฟซให้ดูดีและคำสอนของเขาเขาก็ต้องดูเหมือนว่ามันมันเป็นเหมือนกับคำสอนของคริสเตียน อ้างพระวจนะของพระเจ้าด้วยเช่นเดียวกัน หากคุณไม่มีความรู้ในพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง หากคุณไม่ได้ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าอย่างถูกต้อง หากคุณไม่มีรากฐานความเชื่ออย่างถูกต้องคุณไปตะเวนหาอาหาร ตามใจปรารถนาก็เหมือนเด็กเราเกิดมาในครอบครัวนั้นๆเราไม่ต้องการที่จะทานอาหารตามที่พ่อแม่เราจัดสรรให้ เราอยากทานตามใจเราคุณมีปัญหาสุขภาพแน่ และดิฉันสังเกตเห็นหลายคนนะที่มาเชื่อในพระเจ้า เขาไม่ยอมเรียนพระวจนะในคริสตจักรเขาบอกเขาไปแสวงหาใน YouTube ก็ได้และเขาเรียนเอง เขาเรียนรู้เองโดยไม่ต้องมี ใครมาสอน คนเหล่านี้ผิดเพี้ยนและก็ไม่มีชีวิตที่เข้มแข็งในพระเจ้าถ้าไม่มีชีวิตที่ผิดเพี้ยนตลอดชีวิตก็หลงไปจากพระเจ้าไม่เคยเห็นใครเข้มแข็งและก็นำไปสู่การรับใช้พระเจ้าอย่างแท้จริงสำหรับคนทั้งหลายที่เชื่อในพระเจ้าแล้วแล้วไม่ยอมเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าในคริสตจักรของพระองค์ เราจะเป็นอย่างยิ่งที่จะอยู่ภายใต้การปกคุมของผู้นำอยู่ภายใต้ การดูแลของคนของพระเจ้า เรามีโอกาสถูกชักจูงให้หลงผิดอยู่เรื่อยไป เพราะมีสิ่งล่อลวงสิ่งท้าชวนสิ่งที่ชักชวนเราอยู่เสมอล้อมรอบตัวเรา และบางทีเราก็เดินไปหามันเองนะคะเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตือนสติกันและกัน และในฐานะหากเราเป็นคนที่กำลังหลงเพลินเพลิดเพลินหลงผิดอยู่ เราก็จำเป็นที่จะต้องฟังเสียงของคนที่คัดค้านบ้าง หากเราเป็นคนหลงผิดเราจำเป็นที่จะต้องฟังเสียงคัดค้าน หากเราเป็นคนที่เห็นคนอื่นหลงผิดเราจำเป็นอย่างยิ่งที่จะต้องเตือนเขาด้วยความรักของพระเจ้าพูดความจริง แม้เขาอาจจะไม่ชอบก็ตาม เพราะพระวจนะของพระเจ้าได้กล่าวไว้อย่างชัดเจนว่า เมื่อเราเตือนเมื่อเราชักชวนเขา และ เขากลับใจเสียใหม่ เราก็ได้ช่วยคนหนึ่งให้พ้นจากทางผิดของเขา ช่วยจิตวิญญาณของเขาให้รอดพ้นจากความตาย พี่น้องคะบาปทุกอย่างนำไปสู่ความตาย บางทีเราอาจจะเรียกว่าบาปเล็กบาปน้อย แต่อย่าลืมนะคะว่าบาปมันโต และมันเจริญเติบโตเร็วมาก และถ้ามันโตเต็มที่มันจะล้มคุณลง เราจะเห็นคนมากมายที่ล้มลงในบาปไม่ใช่จู่ๆเขาก็ทำบาปแต่เขาเลี้ยงบาปไว้ในชีวิตของเขาเพราะเขาคิดว่าไม่เป็นไร เล็กๆน้อยๆไม่เป็นไรใช่เมื่อเขาเข้มแข็งไม่เป็นไรแต่เมื่อเขาไม่ยอมสลัดสิ่งเหล่านั้นและเลี้ยงมันไว้เมื่อเขาอ่อนแอบาปก็ตะคุบเขาที่สุดเขาก็ล้มลงในบาปและพินาศในบาปนั้น หลายคนเมื่อ ตกลงไปในบาปและทำบาปแล้วยากที่จะกลับใจ แต่ขอให้เราที่จะรีบกลับใจ ยามที่เรายังไม่ล้มลงนะคะที่เรายังยืนได้และมีกำลังยืนอยู่ได้อยู่ และขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราในสังคมหน้าบางในสังคมที่รักษาหน้านี้เราอย่ากลัวหน้าเขาเลยนะคะถ้าเรารักเขาจริงเราต้องเตือนเขาด้วยความรักของพระเจ้า ขอพระเจ้าทรงโปรดช่วยเราในปี สองพันยี่สิบสอง นี้ที่เราจะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน รักกันและกันโดยการพูดความจริงหนุนใจกันเตือนสติกันและกัน ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรค่ะ